วันนี้ผมจะมารีวิวสั้นๆ เกี่ยวกับหนังสือ Gundam weapon Modeling Master High Grade Special Edition ของสำนักพิมพ์ Deck Press Publishing ครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Nu Modeler ครับ หนังสือเล่มนี้ก็เป็นผลงานการแปลของ Dex นะครับ ราคาหน้าปกเนี่ยก็อยู่ที่ สามร้อย บาท ก่อนจะเข้าเรื่องคุณภาพของเนื้อหานะครับ ต้องขอชมก่อนเลยว่าคุณภาพในการพิมพ์แล้วก็คุณภาพในการแปลของ Dex ทำได้ดีมาก เรียกว่ารักษามาตรฐานได้เสมอต้นเสมอปลายจริงๆ เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ก็จะเน้นไปที่การเพิ่มรายละเอียดให้กับกันพลา แล้วก็เทคนิคการพ่นสีด้วย Airbrush เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งอาจเหมาะสำหรับโมเดลเลอร์ที่มีประสบการณ์แล้วระดับหนึ่ง เพราะเทคนิคบางอย่างอย่างพวกการอุดขัด เดินลาย เพิ่มรายละเอียดต่างๆ มือใหม่เนี่ยก็อาจจะทำตามได้ยากนิดหน่อย แต่ไม่ถึงขนาดขั้นทำไม่ได้นะครับ นอกจากจะสอนเทคนิคการทำโมเดลแล้ว หนังสือเล่มนี้ยังมีการโชว์กันพลาฝีมือของนักทำโมเดลมืออาชีพ พร้อมถึงบอกเล่าคอนเซปต์ในการทำงาน แล้วก็มีพวกคอลัมน์วาไรตี้เล็กๆ อย่างเช่น โชว์สถานที่ทำงานของโมเดลเลอร์มืออาชีพด้วย ซึ่งอ่านแล้วก็เพลินดีครับ แต่จะว่าไปแล้วการที่เนื้อหาเยอะนี่ก็ใช่ว่าจะดีอย่างเดียวนะครับ เพราะแม้ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะมีประโยชน์จริง แต่ด้วยการจัดหน้าแบบญี่ปุ่นเนี่ยครับ ซึ่งวางตัวอักษรไว้ค่อนข้างเล็ก ดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยสบายตาเท่าไหร่ ประกอบกับจำนวนตัวหนังสือที่ค่อนข้างเยอะ ทำให้น่าจะถูกจริตคนชอบอ่านหนังสือแนวนี้ ในทางตรงข้ามถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือที่ตัวหนังสือเยอะๆเนี่ย ก็อาจจะไม่ชอบหนังสือเล่มนี้ได้เหมือนกันครับ สรุปคือหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือสอนต่อกันพลาที่จัดได้ว่าดีทีเดียว มีการอธิบายวิธีการทำโมเดลในเล่มไว้เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ แล้วก็มีเทคนิคดีๆ อยู่มากพอสมควรนะครับ ให้เราสามารถศึกษาแล้วก็นำไปใช้ได้ โดยผมขอแนะนำหนังสือเล่มนี้สำหรับคนที่ชื่นชอบหนังสือรวมภาพกันพลาสวยๆ และโมเดลเลอร์ที่มีประสบการณ์ระดับหนึ่งที่ต้องการต่อยอดเรื่องการเพิ่มรายละเอียดให้กับกันพลาของตัวเองครับ โอเค ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันในวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ